ดูกรอานนท์ความสุขทางใจได้แก่ ความสงบ ไม่โลภไม่โกรธ ไม่หลง มีเมตตากรุณา มีศีลและธรรม มีสมาธิสูงขึ้น พึ่งวัตถุเท่าที่จำเป็น ไม่เป็นทาสของวัตถุ ความทุกข์และความสุขเกิดขึ้นจากการกระทำของตนเองเป็นใหญ่ ชีวิตเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามเหตุของกรรม ทำดีได้ดีมีสุข ทำชั่วได้ชั่วมีความทุกข์ อำนาจของสิ่งแวดล้อมและสิ่งอื่นที่ไม่ดี ที่เลว ที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์ในสังคมหนึ่งๆ เป็นเหตุรองเป็นส่วนประกอบ ถ้าตั้งตนไว้ชอบแล้ว ก็ทำอะไรเราไม่ได้ คือใช้หลักอัตตสัมมาปณิธินั่นเอง ซึ่งเป็นหลักธรรมที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง การกระทำหรือพฤติกรรมของมนุษย์เกิดจากนิสัยและความเคยชิน ถ้าใครชอบทำความดี เป็นบุญเป็นกุศล ก็จะมีความสุขความเจริญตลอดชีวิต ถ้าใคร